สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเกมอันลดแข่งนะครับผมนะก็ทุน ห้าพัน นะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่เบ็ดหนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่ ห้าพัน ลุยครับผมอืมอากามันนำเกมอันลดแข่งนะครับผมนะก็เป็นเกมใหม่ๆของค่าย พี จี เนาะครับเนาะอ่ะได้มาซีถ้วยรางวัลพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้มาเปลี่ยนสปินนะครับผมนะอ่ะ มานำกันครับผมกับเกมโลดแข่งนะครับผมเอ้ยเปิดมาบางแรกสวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้คูณมาหลายๆจังซี่ละค่อยมักหลายปักเข้าไปเรียบร้อยครับผม เอา บางนี่ก็เมกะไปหนึ่งเทนะครับ สี่พันสาม หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะอ่ะมือนี่ก็มาดึกแน่เนาะครับพี่น้องเนาะ <laughs> หัวตะคึดพ่อนะครับผมนะว่าต้องปั่นซีรอตนะครับผม อาคูณสิบแปดล้อเต็มเครื่องจะล่อเต็มแข้งไหมนะครับผมนะเอามาแบบนี้สวยงามขอบบุตรต่อเนื่องมา โอ้เอาคูณยี่สิบเป๊ะเข้าไปนะครับโอ้ยบังโคลอพี่น้องเอ้ย เอาขอบังใหญ่ๆเนี่ยนะครับผมนะเอาบังแบบเต็มเคียงเนี่ยนะครับผมมาที่เหลือกำไรเน้นๆล่ะครับผมทุนห้องก็ได้ขึ้นเราเมียฟรีในฟรีอ่ะฟรีในฟรีฟรีฟรีในฟรีฟรีเกมในฟรีเกมโอ้ยอีกหนึ่งถ้วยเท่านั้นนะครับผมนะ <laughs> อีกหนึ่งถ้วยเท่านั้นลงเนี่ยลงเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยอึบอึบโอ้ยยังบ่มานะครับแถวสุดท้ายแล้วเลือดทิศ ลงไอ้ข่อยเนี่ยลงไอ้ข่อยเนี่ยมับไม่มานะครับเอายังได้ลุ้นยังได้ลุ้นตัวอยู่นะครับผมพี่น้องเอ้ยเอาแล้วไงหัวใจเต้นตุ๊บๆจังหวะนี้หล่นเลยไหมเอ่ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาเรียบร้อยครับผมฟรีเกมในฟรีเกมพี่น้องเอ้ยสวย เอาละบาทที่นี่ คูณก็บอกหลายๆเมียรอเตรียมเคียงอยู่แล้วนะครับผมนะอ่ะ ได้ตัวคูณมาเพิ่มครับพี่น้องเอ้ยคูณสองก็เอาครับผม เปียเข้าไปนะครับผมนะ ไว้กำไรเนียนๆขอหลายๆกว่านี้เนี่ยนะครับผม เอาแบบจัดจ้านเอาแบบเตรียมเคียงลั่นบ้านไปเลยนะครับผมนะ เฮ้ยบางนี่สวยงามเอาแล้วไงขอบูตอนนี้มาเว้ยบางนี่ก็เต็มกินกระเป๋มเอา บางนี่ก็ไม่ไอ้ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ <laughs> สมองเบอร์ <laughs> เอาแตกหมื่นสองไปแล้วครับผมเอาคูณยี่สิบแปดล้อเตรียมเคียงพี่น้องเอ้ยขอหนักๆเนียนๆนะครับผมเอาคูณสามสิบเอ็ดไปแล้วนะครับผมนะ คูณมันนะครับคูณมันนะครับนะครับโอ้ยบางนี่สวยเอาแล้วไงขอบูตอนนี้มา โอ้คูณบางนี่พี่น้องเต็มกินกระเป๋มเอา บางนี่ก็ไม่ไอเออเมกะไปหนึ่งเท <laughs> กินยาหลายพวดแล้วสมองเบื่อพี่น้องเอ้ย เอาคูณสามสิบหกขอเอ้ยบางนี่บางไงพี่น้องสวยเอาแล้วไงขอบูตอนนี้มาเว้ยบางนี่ก็เต็มกินกระเป๋ม เอา บางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับเก้าพันหวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องสวย <laughs> เหีดมันนะครับเหีดมันนะครับเอาคูณสามสิบเก้าโอ้ยบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย เอาโอเคนะครับผมนะเปิดแรกแหกมานะครับฟาดมาสองร้อยหกสิบกว่าเท่าเน้นๆเลยนะครับผมนะ มาซ้ำไก่เหงาอีกสักไม่เนาะแล้วกันเนาะครับพี่น้องเนาะอีก ห้าพัน นะครับผมไป เกมนี้ตัวคูณมันโหดนะครับผมนะก็ตัวคูณมันก็หลายดีนะครับแต่รายจ่ายมันถึกนะครับผมนะ มันคือจังมันที่แตกหลายมันก็บ่หลายนะครับผมมันก็ปอๆเปียๆเนาะ เอาอย่าบอกเด้ว่าไม่นี่เกียร์แม่เอาสวยงามมาเขาบดตอนเนียงเขาบดตอนเนียงโอ้ย โอ้ยเนาะ เว้ยคูณเออได้คูณแปดมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยมาคอมโบตอนเนียงมา เอาคูณสิบเอ็ดพี่น้องยังยังยังนะครับผมยังยังบังยังยังบ่แตกนะครับผมยังมีซีรีอยู่เลยนะครับเฮ้ยบังนี่บังใหญ่สวยงามเขาบดตอนเนียงเขาบดตอนเนียงเฮ้ยบังนี่ว้ายเอ๋กินกระเป๋ง เอา บังนี่ก็ซุปเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับสองหมื่นวันเจี๊ยบเลยนะครับบังเดียวเน้นๆนะครับบังสองร้อยเท่านะครับผม เอาตอนนี้คูณสิบเจ็ดรอเต็มเครื่องอยู่แล้วนะครับผมนะพอใช้งานเนี่ยเอาได้อยู่ครับพี่น้องบังขอรอครับพี่น้องมีบ่ โอ้ย <laughs> เอาบังยังไงก็หนีเนี่ยเถอะ เอาบังนี่บังเอ้ยบังนี่บังไงบังนี่บังไงพี่น้องบังนี่บังไงเว้ยบังนี่ว้าเอ๋กินกระเป๋ง เอา บังนี่กลางวันก้อนโตนะครับผมสองพันแปดไปหนึ่งทีเบิดแล้วครับผมสปินเฮาเนาะ เอาโอเคนะครับผมนะไม้ที่สองก็จบไปอีกสองร้อยสี่สิบเท่าเน้นๆเลยนะครับอ่ะก็ได้การอยู่ครับผมกับเกมรถแข่งนะครับเอาโอเคนะครับผมนะกลับมาไปต่อแล้วนะครับผมนะกับเกมอันรถแข่งนะครับผมนะอ่ะทุนเท่าไหร่ก็ทุนห้าพันบ่เหรอแม่นบ่ทุนห้าพันนะครับผมนะก็ได้กำไรมาสี่หมื่นเนาะครับพี่น้องเนาะก็พอแล้วนะครับไปแล้วไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็แยกย้ายครับผมไปต่อที่ช่อง วี สอง ป้อย